สวัสดีครับ ผมชื่อชยทัศน์แซ่ลีครับ วันนี้ผม ผมมาร้องเพลงเขมรกำปอครับ ป่านี้เขาว่ามีวีหก เรานกนับร้อยพัน มาช่วยกันมาช่วยกันชมไพรนะเพื่อนเอ่ยให้เพลิดเพลิน มาช่วยกันมาช่วยกันชมไพรนะเพื่อนเอ่ยให้เพลิดเพลิน ป่านี้เขาว่ามีความสุข สนุกดัง เชื้อเชิญ ให้ก้าวเดินให้ก้าวเดินชมไพรนะเพื่อนเอ่ยวิไลตา ให้ก้าวเดินให้ก้าวเดินชมไพรนะเพื่อนเอ่ยวิไลตา ขอบคุณครับ